โลกกลมโคตรโคตรเสือกเจอตี้ดิสเดียวกัน เจอก็เจอห้องอย่างไว
พี่เก
อะไรหรอ
อี
มีใครจะเล่น Jackal ไหม
เล่นเลยครับ
ผมว่าผมจะฟินก้าซะหน่อย แต่ Jackal ก็ดีว่ะ
We need to locate a bomb.
มี Solid มี Solid มี Solid มี Solid
Be advised your drone has located a bomb.
มีกล้องใครใครอยู่ข้างนอกไหม
มีมีผมผม
มีอะไรบาย โอเคกล้องสอง
อะไร มีตัวชื่อซอยเตอร์
solid solid
Ten seconds before insertion.
อ๋อ โซลิดโซลิด นึกว่าซอย S O I T
Five seconds to go.
ก๊อปไซ
ยิงผิด
ซอย
เฮ้ย
เอาพลิก
มีสปอนพิก
ด้านล่าง
หน้าต่าง
นะระวัง
จาก หน้าต่าง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ประตู ล่างหรือเปล่า
มันก็คงจะรันเอาสักจุดหนึ่ง
ซีโฟ ซีโฟ
Drone activated.
ก๊อปค่อยตรงเนี้ยระวัง
รอดูครับ มีแบนดิตไฟฟ้า
โอ้โหบอกเลยตี้นี้รันเอายับยับ บอกได้แค่นี้ละ
เดี๋ยวยิงให้ปะ
ยิงได้ไหม
จอได้จอได้
ติดมิวด้วย
ทำไมจอดต่ำจัง
เช็คเช็คเผื่อมันทิกเฉยๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจอใหม่
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง
นั่น นั่นน่าจะติดมิว ขยันรันเอาจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย สวยครับ เดี๋ยวผมโดนให้ เพราะมีมีหลังบอม
ก๊อปแถวนี้มีตัวหนึ่ง
Yellow ตัวหนึ่ง yellow ตัวหนึ่ง Yellow ตาย
ตาย ไม่ใช่ yellow ไม่ใช่ yellow
โซลิดโซลิดตายยังอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
ห้องน้ำตาย
Op four last operator standing.
เอ้ย
สวย
Op four eliminated.
อะไรวะเนี่ย
นี่ไง จุดจบของไอ้พวกรันเอาไอ้เหี้ย
Friendly mission successful.
วิ่งว่อน
ไซส์มึงหลวมจัดเลยไอ้เหี้ย แต่เดี๋ยวเอาแอร์จับไปอีกทีหนึ่งเผื่อไว้ดักมันก่อนไอ้เหี้ย โดดไม่หยุดเลย เพลงไม่เอา นักบอลแบบ
Need to use your drone to locate a bomb.
ไม่เป็นที่ ของไอดอล
ห้องเดิมห้องเดิม
ชั้นบนเหมือนเดิม
มีวานะ
Ten seconds. Five seconds before insertion. Your mission is to locate and defuse a bomb.
Drone activated.
มันเปลี่ยนไซส์ปะ
ไม่ครับเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ไปนะ
ไม่เปลี่ยนไม่
ที่เดิมที่เดิม
แต่คงรันเอาน้อยกว่าเดิมแล้ว
มีมิวพี่จิ๋ว
เหลืองลวดเต็มเลย
โอ้
เออพูดปุ๊บมาปั๊บ
นั่น
มิวอยู่ขวา
<laughs>
ได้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 มิว
โอ้โห
โอ้ย โอ้
Loading new mag!
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
ดีมันไม่ตายเสีย
Hacking.
Hacking hacking คนตายดูกล้องให้หน่อยนะ
You have
Smile.
ไม่โดนหัว
located a bomb.
Yellow ตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
เป็นโนตัวหนึ่ง
โอ้โห หลังไอ้เนี่ยหลังลังหลังลังในห้องเป็นโน
Calling
I'll give them a call.
กล้องมันยิงทิ้งหมดละ
แถวนี้ไม่มีก๊อป
Yellow มี Yellow กับห้องน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดัน yellow ให้
ได้เลยพี่
มันยิง
ดันแล้วก็โดดเลยนะพี่เลือดน้อย
ได้เลย
เดี๋ยวคอให้เดี๋ยวคอให้
พร้อม
ดัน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 
ขึ้นแล้วอ่ากับล็อกอยู่
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
หัวลูกซองแรกแรกแรก
Drop the defuser. The defuser has been secured.
ตัวครับ
ขวามือพีเค
You must recover the defuser.
Yellow ตัวหนึ่ง
บน yellow บน yellow บน yellow
One friendly operator remaining.
ห้องน้ำ
ข้างหลัง
ห้อง
We have been eliminated.
ห้องน้ำตัว เมื่อไหร่นะไทย ตัวละ
We need to locate a bomb.
ชั้นสอง มีวอลคารี่
Ten seconds to insertion.
อ๋อมีมิว
Five seconds to insertion.
เอ่อมีทางห้องไซส์เดิมมีตัววิ่งไปนะ
A bomb must be located and
ปอนปิงสปอนปิง
เช็ด
defused.
สปอนปิง
สปอนพีคแน่นอน
ปิงห้าปิงห้า รีโปเลยเหรอ
มึงก็เอาสุดเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปยิงไฟฟ้าให้มีไหมหรือว่ามีมิว
จอดได้ไหม
ยิงไฟฟ้าแล้วยิงไฟฟ้าแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้เป็นบัณฑิต
โอ้โหเยอะเนาะ
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
มอสซี่อยู่ตรงนี้
คอลิง
ไอ้เธอไหมมาเธอไหมไปเจาะ
Going cold.
ฟากนู้นด้วยได้ไหมนั่นน่ะไปเจาะเลย
มอสซี่อยู่ใกล้ๆ
มีตัวอยู่ในนี้วะ
วอซี่ขึ้น yellow ไปแล้วนะ ขอเรียกให้อีกรอบนึง ไม่ มอสซี่วิ่งมาเปียโนแล้ว
Reloading.
Bandit อยู่ Shark Shark บน Bandit Shark บนเปียโนมอสซี่ยังอยู่
ก๊อปก๊อปดันขึ้นได้ปะ
อ่ะขึ้นไหนพี่ก็ไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
เนี่ย เขารู้อ่ะ
โอ้โหมอสซี่มอสซี่อยู่ชาร์กชาร์กบน
Calling
Activating override.
มอสซี่อยู่บันไดเลย อ๋อโอเค
โรซี่อยู่ไหนนะ
อยู่บันไดครับออนปิงปิงสอง
ชาร์กบนชาร์กบน
ปิงสอง มอสซี่ปิงสองเลย
You must recover the defuser.
โอ้ ว้า
Down to one friendly.
อ๋อไม่โดน
Nice try, nice try.
Op four eliminated all friendlies.
หัวต้น วางเป้าพลาดนิดเดียว
Secure the area. Keep the bombs protected.
War report! Setting Vulcan.
ก๊อป
ออกมาแล้ว
ค้างแล้วก็
Ten seconds.
โอ้เดี๋ยวขึ้นมาละ เดี๋ยวไม่ทัน
วางกับดักไว้ตรงนี้ให้หน่อยนะอันหนึ่ง
Bomb location compromised.
โดนดูด
Plan accordingly. Five seconds. Op four has located a bomb.
ดิเชนวางกับดัก yellow ให้หน่อยนะ
อ่าอ่า
สวย
สวยครับ ย้ายลงไปนิดนึงนะ
เฮ้ยมีทวิช
สวยครับ
เมื่อกี้มีคนยิงท่อผมปะ ยิงถังน้ำมันปะ
ไม่
มีโดนทวิต
วิทวิตทวิต ทวิตยิง
ไปในตู้เกม
แตกยังทวิต
อย่างเลย
มีทวิตอีก ก๊อประวัง
ทวิชน่าจะตาย
ก็แน่นอยู่ตรงนี้
ครับผมกำลังไปนะ ตัวหนึ่งสเลดหรือเปล่า
อ่าทวิตน่าจะยังไม่ตาย
ทวิตยังอยู่ โดนทวิต <laughs> ยิงกล้องหมดแล้ว
ทวิตยิงถังผมเหลือถังสุดเหลือถังเดียวแล้วโคตรเหี้ยเลยทวิตหัวโวย
โอ้มันรู้
เข้ามาแล้วพี่ตู้เกม
โอ้ย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
กระทิง
อุ้ย
อยู่ห้องน้ำแล้วเหรอ
what
ไม่แน่ใจนะพี่แต่กี้มันวิ่งไปเร็วอ่ะ
กระทิงตัวหนึง สวย
เยลโล่
เดี๋ยว
Op four, last operator standing.
ไม่ไม่ไม่ถ้า
เฮ้ย
มันอยู่ฝั่งนู้นนี่
ไม่ทางนั้นไม่มีทางยิงได้เลยพี่
ข้างล่างปะ
ตะกี้มัน air charge ตรงไหน
ไม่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 
ไม่ไม่เมื่อกี้คนที่เหยียบ
เดี๋ยวนะ
Lesion คือ
Down to fifteen seconds.
ทวิชทวิชตายไปแล้ว
ใช่ทวิตตายแล้ว
ในห้องน้ำพี่
เอ้ยอยู่ทางผม
Time expires in ten seconds.
Yellow อุ้ย
One friendly remaining. Five seconds remaining.
อยู่เป็นโนอะ
ไม่ทัน
เซฟก่อน
โอเค
รอ
<laughs>
Time limit reached.
กูไม่ไปสู้กับมึงหรอกกูจะสู้กับมึงทำไมแล้ว
หนี
เออกูยิง เล็ด ยาโพซิชั่นเนี่ย จะสู้ทำไมเฮ้ยต้องสู้กัน
<laughs>
เรามันเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
<laughs>
เดี๋ยวนะมีทวิต เอา กันทวิตก่อน
เดี๋ยวผมทริคให้
ทวิตแก แก
เอ๊ะ
Protect the bombs.
เจาะเข้าไม่ได้ rotate ไม่ได้
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงได้
Ten seconds.
Healing station in position.
Five seconds.
Kona station deployed.
Op four has yet to locate a bomb.
Station is deployed. Razor wire up.
โอ้โอ้
Reinforcing wall!
โดนมาทางนี้ ปิงหนึ่งปิงหนึ่ง
มิวอยู่ตรงนั้นนะ
ชักมาชักมา
น่าจะเจาะได้แล้วมั้ง
อี เอ็ม พี หมดแล้ว
ชักชักมา
อะเออ เออชะอักใกล้ใกล้กระทิงกระทิงเข้าแล้ว
โอ้โหเยอะมากสองตัว
A bomb has been located by Op
เฮ้ยโอ้โหถอนโอ้โหถอนพอดี
อยู่เจาะ
ก๊อปอยู่ชัก
มันจะล้มตัวหนึ่งนะ
อะไร
Op four, last operator standing.
I'm reloading.
ชิดผม
ใช่ใช่
เอ้ยอยู่ใน site อยู่ใน site อยู่ใน
อยู่ในไซต์อยู่ในไซต์
บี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 
site ขวาหลังหลังหลัง
ขวาขวา
One friendly operator remaining.
โอ้
อ๋อโอเค
Op four eliminated. Mission successful.
ไม่น่าพี่กี
กำลังจะวิ่งไปช่วย จังหวะที่อยู่ใน site อยู่ใน site คือแบบหันไม่ทันละ
จิหมายแล้วตายซะมึง
หันไม่ทันแล้ว
เอาไฟฟ้าได้แค่ตัวเดียวแฮะพี่จิ
อืม
ไฟฟ้าได้แค่ตัวเดียว
อะไร อืม
พอปะไม่เออพออยู่นี่หว่าสี่บาน
จะเอาเขปะล่ะ
เขียนไม่ได้พี่เขียนโดนแบน
อืมก็พอแล้วแค่เนี้ยแหละ
พออยู่
ไม่พอเป็นคนโลภ
เกมนี้มันตึง
Secure the bombs.
เดี๋ยวเราไปปิดแฮตบนให้
เดี๋ยวไปปิดเองเดี๋ยวไปปิดเองเออก๊อปก๊อปไปก๊อปไป
อ้าวที่แปะไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ก๊อปไปก๊อปไป
Wall reinforced! Station set. Razor wire up.
Ten seconds to insertion.
มีโดนอยู่ห้องครัว
Station is deployed. Prepared. Opponent set.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Razor wire deployed. Changing mag!
มีคนมาละเข้าเข้าละจะเข้าละเป็นโดนข้างบน
ฟินก้าฟินก้าดันเข้ามาแล้วนะ ออนปิงสาม
Op four found a bomb. You must defend it.
อยู่ปิงสาม
ฟินก้าเจ็บ
ตู้ฉลามฉลามโอเค
ข้างบนฉลามมีข้างบนแทสอะ
Reloading!
ฟินก้าไป
เออมันกล้าล่วง
โอ้ยตู้ปลาตู้ปลาไออควาเรียมอะอควาเรียมหน้าอควาเรียมเลยอควาเรียมแอช
ข้างบนเธอไมข้างบนเธอไมอยู่บนบันไดเหลือง
อควาเรียมยังอยู่นะระวัง
ซ้าย Thunderbird สองตัว
อืม
อควาเรียมสองแล้วก็แฮทหนึ่ง
ขอแฮป
ยาวไกลมีอีกตัวนะ เขาเห็นละอพอลโลต้องช่วยพีคแบบเมื่อกี้ครับ
เออไม่ได้ครับตอนนี้แฮตจะลงเอามีคนดูแฮตอยู่ใช่ไหม
อ๋อโอเค มีมี
เฮ้ย drop แล้ว
แฮทล็อก สวยเหลือ เอา
Op four, last
สวย
เอาควา
stop standing.
อติก ตู้ ปลาเลย
Time expires in ten seconds.
เฮ้ยเข้าแล้วไซส์
Five seconds remaining.
รอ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 มันแทนไม่ได้หรอก
Time limit expired.
<laughs> นี่เราต้องเล่นแบบนี้เราต้องเล่นแบบติ่มติ่ม
<laughs>
<laughs> งูเลื้อยอยู่
I'm a snake.
หนทางสู่การชนะต้องเริ่มจากการวิ่งหนี
<laughs>
ผลการในชนะก็คือไม่เน้นคิว
<coughs> เพื่อไป เพื่อไปตั้งหลัก ใช่เรา
ต้องตั้งหลักก่อนใช่ไหม
ไม่เราต้องเน้นทำตามภารกิจอย่างภารกิจมันคือห้ามฝั่งนู้นกู้ระเบิดเสร็จเราก็หนีเลยอยู่ทำไมล่ะ
อืมอยู่ทำไม
เข้าห้องน้ำสักครู่
ให้กดรอเลยไหมครับ
เอ้ยผมอีกสี่สิบวิยังไม่ออกเลยอ่ะ
อ่าเหมือนกันกดล้อนะเรากดล้อได้ไหม
กดรอได้ครับ